ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องเลลอนเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวของ
Don't believe Shiro.
ที่ ได้จาก
When it comes to the Garcias,
กิจกรรมหมู เด้งนะนี่
I'm the good boy.
ก็จะมี กางเกงนะครับนี่ ที่ผมใส่อยู่เนี่ย ในล็อบบี้ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปโปรไฟล์นะครับ รูปโปรไฟล์หมูเด้ง แล้วก็ แบนเนอร์หมูเด้งก็ถ้าเอามาใส่ ทั้งคู่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีไอวอลหมูเด้งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับด้านหน้าก็ มีรูปหัวใจด้านหลังก็จะเป็นตูด ของหมูเด้งนะครับนี่ เดี๋ยวก็ ไปรับชมในเกมวันนี้นะครับ
Don't believe
ผมก็จะมาลงที่เมือง
ตื่นตัวไว้
พาซาเลีย อีกแล้วเลย ไหนวะคน เมื่อกี้เหมือนเฮตตี้หนึ่ง
ได้ปืนแล้ว
ลงมานี่มึงตายหมด ล้มหนึ่ง ล้มสอง รู้สึกเหมือนแม่งมายังไงไม่รู้ หรือว่ามันไปชุบเพื่อน
Double kill.
มันหายไปไหนหมดวะ โอ้ข้างนอกนั้นใส่กันยับ เดี๋ยว ปืนดู เอาดิ มาดิ ว่าให้เป็นล้านตี้อ่ะ โอ้ยจอสะบัด ล้มดิ
Triple kill.
เมื่อกี้ ไหนอะ เรียบร้อยหมดตีนี่ก่อน อะไรอะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแรงไอ้เหี้ยนี่แรงละ อะไรไงมันเข้ามา ล้มดี เนี่ย
Unstoppable!
และนี่ก็คือกางเกงใหม่กางเกงหมูเด้ง นี่ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไอวอ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือกราฟิกมาตรฐาน นี่ ก็ หมูเด้งอยู่หัวใจแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ตู ตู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 นะครับ อุ้ย ก็ สำหรับไอ้กางเกงหมูเด้งนี้ก็สำหรับผมมันก็แบบ ดูน่ารักดีนะก็ ถ้าใครชอบนี่ก็ ไม่ทันแหละ กิจกรรมมันหมดไปแล้ว ถ้าคนที่ได้แล้วก็ ดีใจด้วยนะก็ได้ <laughs> ของฟรี อุ้ยมีคน ทรงนี้หน้าบอท นี่มัน ทำไมกูเจอบอทวะ ไดสี่นะเว้ยไอ้เหี้ยอย่างกับบอทเลย
Rampage!
อยากเจอตี้ตึงๆเว้ย อยู่ อุ้ยเจอแล้ว น่าดูหน้าไก่อะอะไรอะ ทรงบอทจัดอะ เล่นลากหัวเล่นๆวะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหลากหัวโคตรกาก ล้ม
Killing spree! Killing spree!
โอ้โหสเต็ปอย่างกลางทุกคน เสียใจ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ อยากเจอแบบ ตึงๆ เดี๋ยว มีใครยิงกูอีกเนี่ย ทำไมมัน มีไอ้ปืนพวก SKS เยอะจังวะ มันเป็น SKS หรือว่าอะไรอ่ะมันเป็นแบบ sniper rifle อ่ะ แม่งยิงกู ทุกคนเลยเฮีย แม่ง น่ารำคาญ ไหนซิอยู่ไหนเอ่ย 15 คน เยอะยังวะ ลองสแกนในวงดิ สแกนไปมั่วๆไป เดี๋ยวแม่งก็เจอเองแหละ
Team Wipeout.
เออ อัดตัวก็ได้กูยอม อีกตัวหนึ่ง
Team Wipeout.
อะไรก็ไม่รู้ ผมมาเนี่ย แม่งไม่เห็นสักหัวหนึ่ง นี่ ถึงปะวะ ไหนโผล่มาดิ เฮ้ย ไอ้บอทเหี้ยนี้ซิกแซกชิบหาย กูทนไม่ไหวละ ทำเป็นตึงหน่อย โอ้ย
Killing spree. Team Wipeout.
โอ้ เจอบอท ปุ๊บ มา ยืน ผมมา เรียบร้อยที่ 1 กับ 18 คิว แรงบวกเท่าไหร่ 74 เกือบถึงแรงแดง ก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปช่อง Leron Gaming ก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้น่าเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะพูดว่า พูดช่อง Leron Gaming อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับผม Goodbye สวัสดีครับ